ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้เมื่อวานผ่านไปแล้วค่ะเป็นเป็นผ้ามือสองค่ะวันนี้เป็นผ้าใหม่นะคะ ค่ะคนไหนสนใจผ้าใหม่คนไหนสนใจผ้ามือสองค่ะมีให้พี่น้องชาวไทยได้เลือกนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะผ้าขึ้นดีดตัวขึ้นมาอีกห้าสิบบาทนะคะ ค่ะปกติอยู่ที่ราคา ค่ะปกติผ้าอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะคุณแม่เคยขายค่ะไปเอาของเที่ยวนี้ค่ะมีอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะเที่ยวนี้ค่ะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะผ้าเต็มสองเมตรนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะเป็นลายเข้าใหม่นะคะ ค่ะขั้นค่ะขั้นกลางก็เป็น ค่ะเขาจะเก็บตกจากพื้นน้ำจากพื้นนี้มาใส่กันค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะเป็นงานผ้าใหม่นะคะ ค่ะเป็นงานไหมน้อยค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะไหมน้อยนี่ค่ะจะนิ่มแน่นนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะค่ะนี่ก็ลายขออุ้มทรัพย์นะคะพื้นผ้าเป็นสีฟ้าน้ำทะเลค่ะค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะท่านจะเอาไปใส่ออกบุญออกงานบุญบวชบุญแต่งก็สวยหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะเป็นขออุ้มทรัพย์ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะลายขออุ้มทรัพย์ค่ะสีเป็นสีฟ้าค่ะฟ้าใสนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะใส่ออกบุญออกงานก็สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะเขาจะเก็บตกออกจากผืนนั้นมาใส่ผืนนี้ค่ะเป็นลายผ้าไหมมัดหมี่นะคะ ค่ะเขาผสมประสานกันก็สวยค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนบอกทักเข้ามาค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ พื้นผ้าออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ ค่ะ มักพื้นไหนก็โทรบอกค่ะ ทักคุณแม่นะคะ ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะ นี่ก็ลายนาคน้อยค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ลายนาคน้อยก็เป็นลายเก่าลายโบราณนะคะ ค่ะ ลุ่งมายอดที่ติดอันดับมาตลอดค่ะ ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ภาพไม่คมชัด ภาพไม่เด่นชัด ภาพไม่ชัดเจน คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ท่านไหนที่ยังไม่ได้ add ไลน์กันกับคุณแม่นะคะ ให้ท่าน add ไลน์นะคะ ค่ะ ให้ท่าน add ไลน์กันกับคุณแม่ค่ะ ท่านไหนยังไม่ได้ add ไลน์ค่ะ ค่ะ สวยค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะ ลายนาคน้อยค่ะ ค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะ ภาพไม่ชัดเจนค่ะ ภาพไม่คมชัดค่ะ คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่แปดไอหนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ นี่ก็ลายสวยค่ะ เป็นลายร้อยดาวค่ะ ค่ะ ไอเขาจะดัดแปลงไปอีกอย่างนะคะ ร้อยดาวค่ะ ยอดที่ติดอันดับมาตลอดนะคะ ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักโทรบอกโทรแจ้งค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะ ลายร้อยดาวค่ะ ค่ะ ยอดที่ติดอันดับมาตลอดค่ะ ร้อยดาวนะคะ ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ผ้ามือไอมือใหม่นะคะ เป็นผ้ามางานใหม่น้อยค่ะ ค่ะ เป็นผ้าไหมน้อยกำมือเดียวค่ะ นี่ก็สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ เป็นลายไทยนะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ออกโทนสีชมพูนะคะ ค่ะ ชมพูบานเย็นค่ะ สวยงามมากค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ ใส่ออกบุญออกงานก็สวยหรูดูเด่นค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้าค่ะ ค่ะ ยาวสองกว้างหนึ่งนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะช่องทางน้ำไหลค่ะ ค่ะราบลื่นไหลลื่นนะคะช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะนาคน้อยค่ะเขามาขั้นเป็นช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะก็สวยหรูดูเด่นไปอีกแบบนะคะ ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะวันนี้ค่ะได้ผ้ามา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะเพราะว่าผ้าทุกนี้ค่ะมันจะดีดตัวลอยตัวนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะเป็นหมี่ช่องทางน้ำไหลค่ะแต่เป็นนาคน้อยค่ะ ค่ะนาคน้อยเข้ามามัดเป็นช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะคุณแม่ก็ ค่ะ ค่ะเรื่องภาพค่ะคุณแม่ก็ไอตัดต่อภาพไม่เป็นนะคะแล้วก็ การแสงสีของภาพนี่ค่ะคุณแม่ได้ตั้งกล้องได้ก็บรรยายได้ค่ะแต่ว่า ค่ะเรื่องแสงสีเนี่ยค่ะคุณแม่ก็จะจะผิดพลาดอยู่ก็ขออภัยนะคะค่ะคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์ค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะหมายเลขสิบสี่นะคะ ค่ะเป็นหมี่ขั้นค่ะขั้นแบบออกใหม่ประยุกต์ใหม่นะคะสวยค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่ให้จืดจางค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักโทรบอกโทรแจ้งค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่ให้จืดจางค่ะสวยนะคะเป็นขั้นนะคะ ค่ะขั้นแบบออกประยุกต์ใหม่ค่ะ ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะเป็นงานไหมน้อยค่ะไหมน้อยนะคะนิ่มมากค่ะ ค่ะไหมน้อยค่ะจะนิ่มหนาแน่นค่ะเส้นยืนค่ะเป็นไหมจุนค่ะไหมพุ่งก็คือไหมบ้านค่ะ ค่ะไหมบ้านไหมไอ้กับไหมจุนค่ะบวกกันเป็นไหมน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะรหัสยี่สิบก็เลิศหรูดูเด่นนะคะสวยค่ะระยิบระยับค่ะเหมือนเหมือนลายดาวค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทผ้าสามตะกอเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะเป็นงานไหมน้อยนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักโทรบอกโทรแจ้งค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะงานสามตะกอทอมือค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งแล้วก็สวยค่ะรหัสหกนะคะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะช่องกลางก็คือเป็นลายโฮนค่ะเขาจะ เขาจะเก็บตกจากผืนนั้นผืนนี้มาใส่กันค่ะลายก็ออกมาสวยนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักโทรบอกโทรแจ้งค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะนี่ก็ลายออกมาใหม่นะคะเป็นลายดอกไม้ค่ะสวยค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะเหมือนลายผีเสื้อนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะพื้นผ้าเป็นสีไอ ค่ะตรงกลางนี่ค่ะจะออกเป็นม่วงมังคุดนะคะ ค่ะม่วงเปลือกมังคุดสวยค่ะลายผีเสื้อนะคะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะเป็นลายออกมาใหม่ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะใส่ออกบุญก็สวยใส่ออกงานเลี้ยงก็เลิศนะคะค่ะงามค่ะมีแต่สวยกับงามค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน แปดร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะแปดร้อยบาทนะคะเนื้อผ้านิ่มหนาแน่นค่ะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะค่ะอย่าลืมกดติดตามนะคะค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะนี่ก็มีขอขั้นนะคะ ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะมีขอขั้นค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะเป็นงานไหมน้อยค่ะสวยค่ะค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะผ้าค่ะขึ้นขยับตัวขึ้นมาอีก ห้าสิบ บาทนะคะปกติคุณแม่ขายอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะ คุณแม่ไปเอาผ้าเที่ยวนี้ค่ะเพราะว่า ช่วงออกพรรษามานี้ค่ะผ้าจะดีตัวขึ้นค่ะเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาซื้อออกไปงานค่ะบางทีก็งานเมืองทองธานีแล้วก็งานโอท็อปค่ะ ค่ะเพราะว่าหน้าหมดฝนเนี่ยค่ะฤดูค่ะฤดูนี้ค่ะเขาจะจัดงานค่ะจะจัดงานแบบประจำจังหวัดแต่ละจังหวัดนะคะพวกงานกาชาดค่ะเหมือนปีไอเหมือนสุรินทร์นี่ก็งานงานช้างค่ะ ค่ะเป็นงานประจำจังหวัดพ่อค้าแม่ค้าก็วิ่งหาผ้าไหมค่ะเข้าไป เข้าไปร้านค่ะเข้าไปขายงานค่ะ ค่ะของมันถึงแย่งกันค่ะไม่พอกันค่ะค่ะผ้าก็ถ้าพ่อค้าแม่ค้าเดินหาซื้อก็ ผ้าก็จะดีดตัวขึ้นเลยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะนี่ก็ช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่ค่ะ ถ้าเขาเรียกเขาจะเรียกลายนางงามค่ะ แต่คุณแม่เรียก ช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าไหมค่ะ ผ้าไหมสามตะกอนะคะ ค่ะท่านจะเอาไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราก็ ก็เหมาะสมมากนะคะ ค่ะเหมาะสมค่ะ เพราะว่าราคานี้พอเอื้อมมือถึงค่ะ สวยค่ะ เนื้อผ้าเนียนค่ะ เนียนนิ่มแน่นนะคะ ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ เลือดดูดูเด่นมากนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็ลายแบบลายนาคน้อยเหมือนกันนะคะ แต่สีก็เป็นออกเป็นโทนสี ค่ะสี สีเปลือกมังคุดค่ะ ค่ะเป็นขออุ้มทรัพย์ค่ะ ค่ะลายขออุ้มทรัพย์นะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ งามเนื้อลายค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะพื้นผ้าออกโทนสีออกเป็น เป็นม่วงเปลือกมังคุดค่ะ ม่วงเปลือกมังคุดแต่ว่าไม่ใช่ม่วงเข้มค่ะ เป็นม่วงพอสุกๆนี่แหละค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่แปด หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะเรียกว่าลายขออุ้มทรัพย์ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะ ขออุ้มทรัพย์นะคะ ค่ะสนใจโทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่ค่ะ เพราะว่าคุณแม่ส่งของไวทั่วไทยถึงใจท่านเร็วนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะนี่ก็เรียกว่าขอค่ะเขาเรียกว่าขอศิรามณีนะคะเขาเรียกขอท้องโตเขาก็เรียกค่ะ ขอศิรามณีก็เรียกนะคะ ค่ะราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ ใส่ออกบุญออกงานก็สวยนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าขออุ้มทรัพย์ค่ะ ค่ะขอท้องโตก็เรียกค่ะ ขออุ้มทรัพย์ก็เรียกนะคะ ค่ะสวยค่ะ ท่านยาไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ